วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ ได้ทำการซื้อหลอดนะครับ หลอดไฟ Phillips นะครับ แพ็คคู่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ up to สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ขนาดโคมไฟหน้านะครับ มันเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ขัดไปแค่นิดเดียวนะครับ ครับ ถ้ามันโคมไฟผมเนี่ย ถ้ามันใสนะครับ อย่าหาว่าไม่บอกนะครับ อันนี้ นี่ผมลองตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมจะออกไป จ่ายตลาดนะครับไปซื้อกับข้าวนะครับ กับแฟนนะครับ ช่วงเช้า แล้วก็ตอนนี้มาขึ้นรถนะครับ ลองสตาร์ทดู อันนี้อันนี้ไฟต่ำนะครับ เห็นไหมครับ ความสว่างนะครับ ติดกำแพงเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นู่นเลยนะครับ นี่ครับ ชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราเดินทางนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายนะครับ ถ้าใครจะหาซื้อนะครับ ลองไปหาดูนะครับ ใน อ่าผมผมได้ที่ Lazada มานะครับ ตัวนี้ เก้าร้อย บาทเองนะครับ ช่วงนี้ช่วงเขาจัดโปรนะครับ นะครับ ลองไปหาดู มีหลายร้านอยู่นะครับ มีหลายร้านอยู่ นะครับ up to สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องฟ้านะครับ ยี่ห้อ นะครับ นี่เลยนะครับ สุดยอดนะครับ Phillips นะครับ Phillips โอเคนะครับ แจ่มมากนะครับ แจ่มมาก ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ขับทางไกล เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับ อันนี้ส่องให้ดูตอนสตาร์ทรถก่อน ถือว่าโอเค คุ้มเลยนะครับ